มันเป็นกิมมิคไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่
บ
PPTV Sport Club ครับผมค่ำคืนวันนี้อยู่กับผมซีนอนัทและป๊อปกับผมทรงใหม่
ครับผม
ชอบใจมาก
ทำไมอะ
ไปยังไงไหนลองขอนิดนึงอธิบายหน่อย
มีเวลาน้อย คุณจะหยุด
รู้ว่า Sport Club เอ้ยรู้ว่าตอน Sport Corner โดนแซวไปรอบแล้วอันนี้ยังไม่ได้อธิบายใช่ไหม
ครับ ข้อความเยอะมาก คุณโปรดิวเซอร์นะเขาบอกแล้วว่า
ครับ ว่า
ก็ผมอยู่บนศีรษะ ไม่รู้จะไปหนัก
ไม่ได้หนักแค่อยากรู้แฟนๆเขาอยากรู้ว่าเอ้ยปกติจะเสยปกติจะเสยขึ้นแบบนี้ไง
เพราะผมยาวแล้วมันเบื่อแล้ว
นี่ก็ลงมาเป็นออปป้าเลย
เออเรียนแบบลิซันโดมาร์ติเนส
เอาล่ะ
เออ
เออนะโอเคตามนั้นก็ได้นะ อ่ะ
เรียนแบบเคียซ่าก็ได้
เออนะครับผมวันนี้มีไฮไลท์คาราบาวครับกับเคียซ่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ไฮไลท์ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับรอบสองกันเลย
ครับ เออเล่นกันมันนะ เออ
นะครับเอามาให้ดูกันนะครับ
ครับ
สำหรับคาราบาวครับต้องบอกว่าเตะกันมันมากแล้วก็มีทีมพรีเมียร์ลีกตกรอบกันไปแล้วด้วย
ใครอ่ะ
เพราะว่าเจอกันเองก็นี่ไง
อ๋อ แล้วก็มีอิปสวิตนี่ อิปสวิตก็ล่วงนี่โดนด่าเนี่ย
อ่าใช่ นะครับ
กินอะไรไม่แค่หน้าเนี่ย
โดน ใช่ไหม
เออ
เออนะครับผมอ่ะไปดูครับ
ไปคู่ไหนก่อน
ไปคู่เวสต์แฮมกับบอร์นมัธก่อน
อ่า
นะครับผม
ทีมเมทเจอกัน
ที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับเป็นการเจอกันของสองทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ เวสต์แฮมนี่โลเปเตกีแล้วนะ หลายคนอาจจะแบบ
อ่าไปนึกถึงอะไรนะ
เอ้ย ยังเป็นเดวิดมอยหรือเปล่าอ่า
อ่า
เขาซื้อนักเตะเยอะมาก ลงทุนไปร้อยล้านแล้วนะ เห็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
ได้อารอนมาบิซาก้าไปด้วยนี่ นะครับ
ใช่แล้วไปเท่ด้วยนะแต่ว่าก็แค่แมตช์สองแมตช์ไม่เป็นไร
เออเนี่ย นี่เล่นแบ็กซ้าย นี่มาถึงได้จ่ายเลยครับ บอลฉลับโอ้โห
อื
ขวานี่เป็นชูฟาว
ม
ซ้ายวานบิซาก้านะครับส่วน
ครับ หน้าเป้าฮะ
ปีกของ
คูฟูครุก
ฟูครุกเนี่ยนักเตะใหม่หมดเลยเนี่ยฟูครุกของดอร์ทมุนด์เก่าเนี่ยครับดาวกาดยิงครับ
ฟูครุก ครับ
โอ้โห หลุดกรอบ เจมส์วอร์ดพาวก็ลงนะ <coughs> แล้วก็ซัมเมอร์วิลที่ซื้อมาไง ซื้อนักเตะเยอะมากอะ
ฟู คุณผู้ชมได้ดูไหมหรือว่าป๊อปได้ได้ดูฟอร์มฟูครุกไหมได้ดูเวสต์แฮมเล่นบ้างไหม
ดูแล้ว
เป็นเป็นไง
เขายังปรับตัวไม่ได้ครับ ยังช้า
มันมันจังหวะวิ่งหรือว่าจังหวะทะลุช่องหรือว่า
ได้บอลแล้ว
อ่าได้บอลแล้วยัง
ยังเงอะงะอยู่
อ๋อ
เออหลายช็อตเลยอะ
คือ
แต่ไม่ไม่ไม่ใช่แมตช์นี้นะ หมายถึงในพรีเมียร์นะ
อ่า
ก่อนหน้านี้นะ
คือได้บอลแล้วยังงึกงักอยู่
เอออันจริงๆอันนี้ด้วยแหละ โอ้โหแล้วมีโอกาสได้ยิงครับ อ่าหลุดกรอบไปเยอะเลย ใช้ เอ่ออัลเลสซูเชกซัมเมอร์วิลแล้วก็ทางขวาเป็นโบเว่นนี่ก็ซื้อมาใหม่เหมือนกัน
ครับ
คือลืมภาพ เวสต์แฮมเดวิดมอยไปแล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะตอนนี้
ยุคใหม่ตังเยอะ
เออเขาพยายามจะดันไปยุโรป แต่ว่า เกือบโดนครับ โอ้โห
บอลใหม่ก็มีเถียงนะจังหวะนี้
โกเป็นฟาเบียนสกี้นะครับ
ไว้ใจได้จังหวะนี้
บอลจากขวา ผู้จัดการทีมเป็น <laughs> เอ่ออีเลโอล่านะครับซึ่งผลผลงานดีมากในในฤดูกาลที่แล้ว
แล้วดูท่ายิงของออตาลา
ครับ
สกอร์เปียนเมื่อกี้
เออครึ่งแรกศูนย์ศูนย์
ครับ
ครึ่งหลังได้ลุยต่อครับซัมเมอร์วิล มาอีกแล้ววันบิสกามาแล้วจากนอกเฟรมไม่ยอมส่งซัมเมอร์วิลปั่นโอ้โห
โอ้
แมงมุมบกมือให้ บอกสมัยก่อนแรดฟอร์ดก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ส่งเหมือนกัน
ชินชิน
จิน
ชินคือวิ่งขึ้นมาเนี่ยวิ่งขึ้นมาทำทางเฉยๆ
เออวิ่งมาดึงตัวกบเบอร์ยี่สิบเก้าด้วยฮะ
อ่า เออโดนจับไปเล่นแบ็กซ้ายดูแปลกๆตานะ
เออก็ปีที่แล้ว เสียจุดโทษแดงเดือดเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ย
อ่า สองรอบ
เออเอาเสียบอล ยิงโอ้โหหลุดกรอบ เอวานิวสันครับ มาที่ประแทนโซลันกี้นะครับเบอร์เก้าเหมือนกัน โอ้เตะเข้าตรงกลางโดนตัดบอลครับ
โอ้โหแต่ลูกนี้จับดีแตะดีแต่ว่ายิงโอ้โห
เขินเลย โอ้ต้องเข้าเลยเนอะ
แบบไม่เหลือใครแล้วครับลูกนี้
โอ้แล้วปั่นฟรีคิกครับ
โอ้โห
โอ้นี่เวสต์แฮม น่าตกรอบเหมือนกันนะครับเนี่ย
ช่วงต้นครึ่งหลังนี่จะโดนอยู่หลายทีเหมือนกันนะเนี่ย
ทาวเนียครับ
แนวรับเป็นอะไรอื้อหือนี่ครับมงไม่โดน
นี่แล้วบอลยุคใหม่ชอบเซตกันฮะยกไป เปลี่ยนได้ หนึ่งสองมาแทงทะลุช่อง ยิงหรือเปล่าโอ้โหโดนขวางไปก่อน ซัดอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบ เป็นทาง
โอ้โห
เอ่อทาวเนียคนเดิม สองโอกาสทองครับ
ไม่คมแต่ลูกเมื่อกี้น่าเสียดายมากนะ
เออ
จับแล้วโอ้โหแตะบอลแบบดีมากแล้วลูกนี้ก็หลุดมาแบบ เลี้ยงลากมาล็อกมาจนแบบมีจังหวะยิงแต่ว่าโอ้โหนี่ไปติดเซฟของลูคัสฟาเบียนสกี้
โหช้าไปหน่อย โอติดเซฟ เอวานิสันครับเจอเบียดแย่งมา จิมต่อครับเอาละครับเข้ามาจาร์ลอดโบเวนโอ้โหติดเซฟ สวนกันไปสวนกันมาเหมือนกันนะครับ สองทีมนี้
ผู้รักษาประตูยังช่วยไว้ได้นะโตอาร์เซนอลใช่ไหม
เนี่ยเนโต้กำลังจะไปอาร์เซนอลนะครับล่าสุด ใช่ เพราะว่าเขาปล่อยแรมเซลไปแล้วไงไม่มีทางเลือกแล้ว
แต่ยังรอโกจาก ลาลิก้าอยู่ใช่ไหม
ใช่อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับดิวอาจจะล่มแล้วก็ได้นะ กาเซียเออแพง
แพงใช่ไหม
บาเว่นครับปึกปักมาแต่โอกาสคูรุตยิงบอลฉลับเข้าไปเลยครับโอ้โหก่อนหมดเวลาสองนาทีครับ จาร์ลอตบอเว่นเจ้าเก่า โชคเข้าข้างครับยิงไปฉลับน่าจะเป็นหน้าอกนะครับเข้าไป ขุนค้อนขึ้นนำ
บอล เริ่มมาจากเขาด้วยนะนี่ท่าดีใจเดี๋ยวนี้ต้องดูนะว่านักเตะยิงเสร็จดีใจท่าอะไร
เออ
มีความหมายตลอดนี่ครับพักอกแล้วก็
ปาเกต้ายก
ส่งมาให้คูดุสยิง
นี
อือหื
่
อ เนโต้บอกอย่างนี้ไม่ไหว
แหมดูเซนส์ปาเกต้านี่ถ้าไปแมนซิตี้นี่น่าจะได้นะ
ครับ
เสียดายนะครับไม่น่าไป คิดสั้นเรื่องไปเล่นพนันเลยเนาะ
อ่า
และเล่นตรงที่แบบ เอาใบเหลืองเอาอะไรด้วยไงโอ้หนักมาก
ลึกนะ
อืม
คือถ้าเล่นแบบนั้นเนี่ยรู้แสดงว่าลึกมากถ้าคือแบบอาจสมมุติว่านักพนันเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบทายสกอร์
เออแค่นั้นจบ
อ่ะฝั่งไหนชนะแบบชนะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาแต่ถ้าลงลึกไปขนาดว่าเตะมุมใบเหลืองใบแดง
อืม ใครเคลียร์ก่อนเนี่ยโหหนักเลย
ลูกทุ่มอะไรอันนี้เนี่ยเริ่มลึกละ
แล้วตัวเองลงไปเล่นด้วยไง
ใช่
ก็ไม่รอดเนี่ย
นะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เอาชนะบอร์นมัธไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยแบบอาจจะมีโชคช่วยเล็กน้อย
ใช่
ของจารอดโบเว่นก็เข้ารอบสามต่อไปครับ
ครับ อืม อ่ะทีนี้มาดู
อีกอีกคู่หนึ่ง
นิวคาสเซิลครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเล่นที่ทางฝั่งของซิตี้กราว
ครับ ครับ
นะครับสาริกาดงขึ้นนำตั้งแต่นาทีแรกเลยครับโจวิลล็อก
บ้าน
ซาโดโตนารีกลับมา ลงสนามแล้วนะครับโดนแบนไปนานมาก
สิบเดือน
ใช่
นี่ก็เล่นพนันเหมือนกัน
เออ นี่ก็ติดเลยอ่ะ
สิบสิบเดือนนี่น่าจะไปบำบัดมาแล้ว
เออ
ซ้อมด้วยบำบัดด้วยก็น่าจะหายเดี๋ยวก็ลองมารอดูผลอีกทีว่าหายจริงไหม
แล้ว
เพราะพวกนี้หายยาก
เหรอโอ้โห
คือถ้าถ้าลองแล้วแล้วก็ถ้าแต่ต้องห้ามว่างต้องมีคนประกบ
อืม เหรอ
ใช่
เนี่ยได้แล้วครับซาโดโตนารีครับหูได้โอกาสยิงครับนิวคาสเซิลผมไม่ต้องซื้อตัวใหม่ครับเพราะว่าเหมือนได้ตัวผู้เล่น ที่เพิ่งเซ็นเข้ามา
อ่า
โอ้อีซักเล่นกับโตนารีนี่ก็ใช้ได้อยู่นะเซ็นทันกัน
เอามานี่กะจะเอามาเล่นบอลยุโรปแต่พวกไปเล่นบอล
เออ เล่นบอลในข้างนอก
เล่นบอลลีกซะก่อนเล่นบอลในคอมก่อน
โอ้เซ็งเลย
เอ
อาโวนิยี่ยึกยัก
อ
ซ้ายหยอดเข้าไปในกรอบอุ้ยออกมาไม่ดีครับโอ้โห
โอ้โห
สกัดไปได้ครับนิกโป๊ป
ครับ
โอ้โหได้ตัวอย่างสูงเลยนะครับ
โอ้จับบอล
ออกมาช้าไปหน่อย
ลูกนี้นี่ถือว่ามีโชคช่วยเล็กน้อยครับ
เอาแล้วโอกาส แต่แต่งมาครับ ทางฮาวิบานะครับแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โหนิวคาสเซิลจะเอาประตูที่สอง
อามิรอน
นี่ก็คุมหลายซีซั่นแล้วนะครับเอ็ดดี้ฮาว
ครับ เขายังมีข่าวกับทีมชาติอังกฤษอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ครับ นี่ฮาวิบาดีดเด็กเลสเตอร์ครับ เบอร์สิบเอ็ด ไหลมาโชรินตันโอ้โหไว้ใจได้ตัวนี้
ถามแฟนนิวคาสเซิลว่าโตนาลี่ เป็นไงบ้างเล่นดีไหมอะไรเงี้ยบอกเล่นดีนะ
ครับ
ลงมาแล้วมี
เซนบอลสุดยอดอยู่แล้ว
Impact กับเกม นี่ก็เกือบโดนเหมือนกันครับนิวคาสเซิล
ซื้อมาแพงมากครับเจ้าเก่าครับโวนิยี่นะครับเด็กเก่าลิเวอร์พูลคนนี้ แล้วก็ไปแจ้งเกิดในบุนเดสลีกา บอลตกพื้นหม่งไปไหนเนี่ย
มันในนี่ไง
อะไรถลำ
มันตกใจ
อ๋อ
เพื่อนมงวืดซะงั้นน่ะ
หม่งเหมือนซีนานัทเลยนะฮะแล้วยิงโอ้โห
เออ
เรียบร้อยตามตีเสมอสำเร็จครับ โชต้าซินวาครับหนึ่งเท่านาที ห้าสิบครับ
โอ้จากลูกทุ่งไกลลูกนี้แล้วก็ชุลมุนกันอยู่หน้าโกแล้วก็ซัดด้วยขวาโอ้โห
ปาก
เด็ดขาดครับ หมดปัญญาที่ นิกโป๊ปจะรับเอาไว้ได้โอ้โหดูครับ ไม่จับเลยครับ ซัดด้วยขวา เช็ดเสาเข้าไปเลย
บอลไม่ตรงตะข่ายด้วย
หนึ่ง เออแล้วตก
เออ
ตกไม่โดนตะข่ายเลยนะ
ครับแต่ข้ามเส้นไปแล้ว
อ่ะจบเก้าสิบนาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับแต่ว่าอ่าคาราบาวครับเนี่ยยิงลูกโทษเลย
ใช่ครับ
ไม่มีต่อเวลาครับ
คนแรกครับเด็กเด็กเชลซีครับคอลัมฮัสซันโอดอยครับ ซัดเข้าไปครับ คนที่บาเยิร์นจะซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาบาดเจ็บหนักไปก่อน ชีวิต พลิกผัน คนแรกของนิวคาสเซิลคืออีซักเรียบร้อยคาสปอนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆตัวนี้
อืมอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ เบอร์สามเอ็ด
แล้วก็คนที่สองฟอเรสครับมิลินโควิช ยิงเข้าไปครับ สองหนึ่ง โชลินตอนโอ้โหแน่นอนจริงๆ <laughs> วัน
ง่าย
แล้วแต่วันจริงๆโชลินตอนเนี่ย
ง่ายไป
โอ้ซัดซะเต็มข้อไม่มีโอ้โหเสียบราซิลจริงๆเออ
ง่ายไปไม่ยิง เออ
แต่ว่า ทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับคนที่สามเนี่ย
วิลเลียม
เป็นทางฝั่งของวิลเลียมเข้าอยู่ดีครับ โอ้
คือถ้า ถ้าดูถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็น Nottingham Forest นะ
ใช่ บูโนกีมาเลยเรียบร้อย ของดี ไล่ออกมาได้ครับ อ้าวนี่ฮะคนที่ยิงไม่เข้าเนี่ยครับ ทางฝั่งของซังกาเร่ครับยิงเข้าไปชนคาน และทีมชาติอังกฤษยิงลูกนี้ไม่เหลือครับแอนโทนีกอร์ดอน
เอาไหม
นะ
เอาไหม
ไม่เอาเขาเด็กสเกล ไปที่ครูดีกว่า
อ่า ไม่มาก็ไม่มีใจอ่ะ
ไอ้อาวูนิยี่ เพื่อขึ้นนำโอ้โห
โอ้โห ก็ไม่แปลกใจเลยที่มงออกไปลูกนะ
โอ้โหยิงเป็น บี ดีเอ็ม
โอ้
เอส Academy Cup เลย
นี่ครับ
แล้วก็ลองสตาฟ
ยิงเหมือนยิงเหมือนยิงเหมือนป๊อปเลยนะ
โอ้โหฟอเรสแพ้ได้ไงเนี่ย ฮะ
นะ
มาฟิลนี้นี่คือยังไงก็ต้องเข้ารอบนะครับ
เออเรามีสรุปทีมเข้ารอบไหมรอบสาม
น่าจะเหลือคู่เปล่า
ประกบ
มีป่ะหมดแล้วฮะ
ประกบประกบคู่รอบสามรอบอ่าสามสิบสองทีมสุดท้ายอ่ะนะครับแล้วไล่เลย
มีบิ๊กแมตช์อยู่คู่หนึ่ง
เวสต์แฮมยูไนเต็ดอ่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแมนซิตี้เจอวัตฟอร์ดอาร์เซนอลเจอโบลตันวันเดอร์เลอร์คู่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลเวสต์แฮมนี่นะ
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็แมนยูไนเต็ดเจอบาร์นสลีย์นะครับ วีคอมเจอแอสตันวิลล่าเดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับก็แล้วก็เป็นเอเวอร์ตันเจอเซาท์แฮมป์ตันโคเวนทรีเจอสเปอร์นะครับ ไบรตันเจอวูฟนะครับวิมเบิลดันเจอนิวคาสเซิลนะครับเชลซีเจอบาโร่
อืม
ทีมพรีเมียร์ลีกก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทีม อ่าเหลือ สิบห้า ทีมก็เป็นการเจอ
อืม
เจอกันเอง หนึ่งทีหนึ่งคู่
อืม
อืมครับ
น่าดูทีเดียว
ประมาณนั้น
ครับ
เป็นไงบ้างลองวิเคราะห์สิ รอบสาม
น่าดูฮะผมว่าคาราบาวเป็นเป็นถ้วยที่สนุกมากในระยะหลังก็ซัดกัน ซัดกันอยู่แล้ว แต่อย่างคู่
ลิเวอร์พูลจะผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์ได้ไหม
ผมว่าลิเวอร์พูลต้องเน้นต้องเน้นทุกถ้วยนะ
เจอกับเวสต์แฮม
เขาเพิ่งมาใหม่อันเดอร์สล็อตอะ
อ่า อ่าใช่ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับแต่ว่าทีมอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้ง
ครับ ครับ
สำหรับทีมจาก พรีเมียร์ลีก
อาร์เซนอลอะไรน่าจะอยู่กันครบอะแมนซิตี้อะไรนั่นเนี่ย
ใช่แมนยูรอดไหมรอดไหมบาร์นสลีย์
เจอบาร์นสลีย์มีคนแซวบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ฮันนิบาลเจอทีมเก่าไม่ใช่เบอร์ลี่ครับบาร์นสลีย์อันนี้
รอด บรานบาร์นสลีย์
บาร์นสลีย์คือฉายาเจ้าตูบอะ
อ่า
สมัยก่อนถ้าใครเคยทัน
มันจะมีเบอร์ลี่เบอร์ลี่เฉยๆใช่ไหมแล้วก็มีบาร์นสลีย์
ใช่ บาร์นสลีย์
อ่านะครับผม
นี่อันนี้ฉายาน้องหมาน้องหมา
อ่านะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคาราบาวครับรอบสามดูว่าคู่ใหญ่นะครับลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมนะครับจะเป็นใครที่ผ่านเข้ารอบไปส่วนทีมอื่นๆในสิบพรีเมียร์ลีกที่ผ่านเข้ารอบสามไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดูแล้วก็น่าจะ
อืม ครับ
รอบสี่นะครับหรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายผ่านกันไปได้อ่ะเอามาให้ดูกันสำหรับคาราบาวครับนะครับส่วนช่วงหน้าครับมาดูพ่อหนุ่มคนนี้กันสักหน่อย
ครับ อืม โอ้ดีใจนะวันนี้คนนั่งข้างๆผมไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่คนนั้นนะ
คนไหนพี่นี่นะ
<laughs> โอ้ไม่งั้นนี่
โอ้ยสุดยอดเลยนะ <laughs> ยาว
ก่อนหน้านี้นี่นะเคียซ่าเก่งยังไงนะป๊อปพอตอนนี้แล้วโอ้โหรู้ยัน ภรรยารู้ทุกเรื่องเออ
ไอจียอดติดตามเท่าไหร่ยังรู้อ่ะอ่านะครับเดี๋ยวกลับไปติดตามช่วงหน้าครับ อ่ะนะครับเบรกนี้ไม่ต้องปรบมือเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแค่สองเบรก
ใช่ครับ เราประมาณสองอาทิตย์นะที่เราจะวันศุกร์จะเหลือสามสิบนาที
เออ ใช่ ใช่เดี๋ยวที่หน้าก็กลับมาหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมก็
หนึ่งชั่วโมง ครับ เดี๋ยวรอดูรอดูที่ถือว่าพาราลิมปิกดีกว่า
ใช่
เที่ยงคืนครึ่งนะแป๊บเดียวได้เหรียญกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้จะไปคุยเคียซ่าใช่ไหมเนี่ย
รีบโปรดิวเซอร์เรารีบนะครับ
เหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่นนี่กันอ๋อ หนึ่งจุดหกสาม
ก็คืออ่าเคียซ่าเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลค่าตัว
ก็ยังไม่ได้แบบ
สิบสองจุดห้า
เอ่อ
ล้านปอนด์เซ็นยาวสี่ปีเดี๋ยวจะใส่เสื้อหมายเลขสิบสี่อ่
อ่า ครับ
ลงเล่นในซีซั่นหน้า สิบสี่ เนี่ยเป็นเบอร์เดิมของเฮนเดอร์สัน
อ่า
นะครับแล้วก็ที่เขาเลือกเพราะว่ามันเป็นเบอร์ที่เขาใส่ในทีมชาติด้วย
อ่าใช่
อ่านะครับอันนี้สรุปคร่าวๆ
ครับ
คราวนี้การย้ายมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัวเท่านี้หนึ่งก็เลยเขาก็เลยมีคนพูดว่าเฮ้ย ทำไมยูเวนตุสปล่อยถูกจังวะ
เออซื้อไปต้องเจ็ดสิบ
อ่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ามันมีคนไปเทียบเป็นตรรกะเหมือนกับตอนที่อ่าเอซีมิลานนะปล่อยนะโตนาลี่มาให้นิวคาสเซิลนะ
เจ็ดสิบเหมือนกันนะ
เหมือนประมาณว่ารู้ว่านักเตะ
อ๋อ
อ่า
อ่า มีปัญหาโดนแบนแน่
มีปัญหานิดนึงอ่านะครับผมก็เลยปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเทียบกันไม่ได้นะเพราะว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเองเขาก็เขาก็ยืนยันนะ
ๆอืม ครับ
ว่าเคียซ่าเนี่ยถือว่า สถิติในซีซั่นที่แล้วเนี่ยโอเค
อือฮึ
เพราะว่าอ่าคนไปติดภาพว่าเขาเจ็บใหญ่
ครับ
แล้วหายไปนานแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเขาลงเล่นเยอะนะ
ใช่ฮะ
มีสถิติออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเอาสถิติเดิมมาก่อนเอาสถิติที่ขึ้นอันแรกอันเมื่อกี้อ่าอันนี้ก่อนก็ได้อันนี้ก่อนได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
เอาอันนี้ก่อน
ครับ คายโกศูนย์สองหก
อ่าเอามาเทียบกับตัวรุกของลิเวอร์พูลคือประตูอาจจำนวนประตู ศูนย์จุดสามเจ็ด เขาคงเฉลี่ยเป็นนัดที่ลงแล้วก็จำนวนประตูที่ยิงได้ถูกไหม
ใช่ ครับ
แต่ว่ามันมันจะเทียบได้ไหมอันนี้ก็ ถ้าถ้าจะตัดกองหน้าดาร์วินนูนเยสก็ตัดออก
อือฮึ
ถูกไหมถ้าเทียบสถิติป๊อปว่าโอเคไหม
โอ้โหไม่ต้องผมผมไม่ดูตัวเลขเลยอะถ้าเป็นเคซ่า
กับ ไม่ดูอ่ะ ทำไม
มันต้องวัดที่ลีกพี่
อ๋อ
คือเซเรียอาเนี่ย
อ่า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 
ตอนท็อปเนี่ยที่เขาเล่นกับคริสเตียโน่ตอนโรนัลโดอยู่ยูเวนตุสเนี่ย
อืม
อ่าอันนี้น่าสนใจหน้าเป้า
อ่า
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทางซ้ายเนี่ยเขาเล่นขวาเขาก็เล่น คือถ้าทุ่งท็อปนะไอ้นี่ไม่ต้องสนใจตำแหน่งเก่งทุกเก่งทุกตรง
จริงเหรอ
โอ้โหพี่มีช่วงหนึ่งที่ไต่ระดับนะผมให้ใกล้เคียงเอ็มบัปเป้เลย
เคียซ่าเนี่ยนะ
ช่วงก่อนเขาฉีกอะ
คือก่อนเข่าฉีกใช่ไหม
เออก่อนเขาฉีก
แล้วหลังเข่าฉีกมาได้ดูมั้งไหม
ดูดิดูตลอดผมเป็นนักเตะขวัญใจผมเลยปีนี้ผมซื้อเสื้อยูเว่เพราะเขาเลย
เฟเดริโกเคียซ่า
<coughs> ก็เปิดตัว
เอา
กอดอกผมซื้อเลย
เอางี้ถ้าสมมุติว่าคนไม่ได้ติดตาม
เออ
สมมุติว่าอ่าก่อนก่อนเนี่ยสิบเต็ม
อ่า
สมมุติว่าผ่าผ่าเข่าเสร็จปุ๊บกลับมาเล่นยูเว่เอาแค่ซีซั่นที่แล้ว
ครับ
เต็มสิบ เอาคะแนนความสามารถก่อน
ครับ
เท่าไหร่
ก่อนผ่า เก้าจุดห้า
หลังผ่า
หลังผ่าประมาณเจ็ด
โอ้ ถือว่าสูงนะ
ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ด
ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะ
สูงเลยพี่คือเราไม่รู้ไงว่า คือเคซ่ามีปัญหากับการที่เหมือน ทั้งที่เห็นเขาบอกแฟนจบจิตวิทยานะ
อ่า
แต่ว่าเหมือนเขาแหย่งจริงๆอ่ะอาการอาการบาดเจ็บครั้งนั้นอ่ะ
โห
โหดูยูโรยูโรนี่คือห้าเลยนะยูโรเล่นแย่มาก
เออ
แต่ตอนที่เล่นกับยูเว่อ่ะ
ไม่จบคืออาการบาดเจ็บอะเข้าใจนะแต่มันมันมันไอ้นี่กันไม่ได้หรอก
เออ หลอนหัว
ใช่มันหลอนอะคือแบบพอ
เออ
เหมือนพี่เนี่ยเจ็บเข่ามาตั้งแต่เด็ก
เออ
เข่าปูดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเวลาจะมีไปเล่นบอลแล้วจะมีอะไรมาทางซ้ายเนี่ยมันจะ
ครับ อ่า นิดนิด
มันจะนิดนึงนิดนึงมันก็จะแบบระวังมากกว่าทางขวา
ใช่ แต่ว่านั่นนั่นเป็นคำถามที่ต้องตอบไงเพราะว่าบอลอังกฤษมันทุกๆวินาทีอะ
อ่า
ให้ดูว่าแต่ตอนเล่นทีมเดียวกับพ่อเขาอะ
อ่า
พ่อคือเอริโก้เคียซ่า
อ่า
ซึ่งลูกเนี่ยช่วง top โหดกว่าพ่ออีกนี่ใส่เบอร์ยี่สิบห้าด้วย
คืออ่ะคะแนนความสามารถเจ็ดแล้วถ้าแล้วถ้าตีเป็นเหมือนแบบ ประสิทธิภาพในการทำเกมรุก
โอ้โห
อย่างเดียวเลย
ไม่มีคำถาม
ดีเลย
จะผมจะบอกให้นะช่วงหนึ่งที่เขา top top นะผมว่าเขาเล่นเท้าไม่ถนัดเก่งกว่าเอ็มบัปเป้เยอะอะ
อืม
คือซ้ายก็ยิงโหดอะ
อ่ะ อ่ะคราวนี้
วิ่งเร็วทุกอย่างนี้หมด
คราวนี้ส่วนตัวอ่าส่วนตัวได้เจ็ดใช่ไหมคะแนนความสามารถเจ็ดถ้าถ้าคนไม่ได้ติดตามอันนี้ก็ต้องถามคนติดตามคนที่ดูแฟนแฟนบอลอิตาลีก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเพราะว่าออนไลน์ไปด้วยใช่ไหม
เออ ครับ ครับ เออเออ
อ่ามันจะมีคำถามที่ว่าอ่ะเล่นกับอเลกรีเนี่ยดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยฉาย
อ่า
มันก็จะมีคนบอกว่าเพราะว่าอเลกรีเนี่ยเล่นอ่าสามห้าสองหรือว่าเล่นระบบนู้นระบบนี้ทำให้เหมือนเหมือนแบบเคียซ่าเองอ่ะไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัด
อ่าฮะ ครับ
แล้วถ้าเกิดคำถามเดียวกันคือถ้ามาเล่นในลิเวอร์พูลอ่ะ
เออ
ถ้าเขาไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดอ่ะเขาจะฉาย เหมือนแบบที่แฟนๆคาดหวังได้ไหม
ในมุมมองผมนะ
เออ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เคซ่าปรับตัวลีกอังกฤษได้ แล้วไม่กังวลอาการบาดเจ็บนะเขาจะเล่นขวาเล่นซ้ายเล่น
อ่า
striker นะเขาเล่นได้หมดเลย
คือเอาเป็นว่าในแนวรุกเนี่ยเขาสามารถเล่นได้หมด
เพราะเขาเป็นคนใช้ weak foot เก่งเป็นคนใช้เท้าไม่ถนัดเก่งเนี่ยพี่พี่ลองดูจังหวะโกชากนะ
อ่า
เป็นคนที่แบบไม่กลัวกับการเล่นซ้าย
อ่า
ปึ๊บ และเป็นคนที่เปลี่ยนเกียร์เร็วมากสมมุติว่า ไอ้นี่นี่คือรถเล็กรถแบบรถสปอร์ตอะพอเวลาเราเกียร์หนึ่งฮะ
อ่า เครื่องเบนซิน
มันพุ่งแบบรถไฟฟ้าเลยขึ้นเป็นเกียร์สี่เลยปึ้งแล้วคือ
อ่า
กองหลังนี่คือกระจุยอะ
คือเอารถแข่งแหละ
แต่ว่านั่นแหละครับอย่างไรก็ตามผมยังผิดหวังเขาในฟอร์มในยูโรมากคือผมชอบเขามากตอนที่เขาเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะผมพูดประจำเลยนะว่าจะมีสักกี่คนที่กล้าแย่งบอลจากเท้าโรนัลโดแล้วไม่โดนโรนัลโดด่าพี่ซีนแกเรตเบล
อืม อืม
เบนเซม่าไม่มีใครกล้านะแต่ไอเด็กเนี่ยกล้า
เท่า เออ
ตอนสมัยเล่นด้วยกันอะแล้วโดไม่ด่าด้วยนะ
แล้วเท่ากับ เท่ากับว่าเท่ากับว่าแสดงว่าตำแหน่งที่เขาเล่นได้ดีจริงๆก็คือตำแหน่งหน้าเป้า
ซ้ายกับหน้าเป้า
ซ้ายกับหน้าเป้าหน้าต่ำไม่ได้
แต่ขวาก็ดีพูดยาก หน้าต่ำไม่ค่อยเห็นนะ
เออ
แต่ก็เป็นคนเล่นร่วมเก่งอีกต่างหากนะ
แต่คราวนี้มันก็จะมีถามอีกคือในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผ่านมา สองสามนัดเนี่ยเราอาจจะยังไม่ไม่เห็นมากแต่ว่ามันก็มีหลายคนแฟนลิเวอร์พูลหลายคนพูดว่าอาอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ไอ้เปลี่ยนเกียร์
ครับ เออ
จากเดิมเนี่ยแบบ เดินหน้าฆ่ามันแบบบุกตะลุยวิ่งแบบแหลกลานในยุคอ่าเจอร์เกนคล็อป
ถนอมแรงมากขึ้นนะ อ่า
กลายเป็นว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยลงมาอ่าคุมทีมเนี่ยจะเห็นสิ่งที่แตกต่างก็คืออาจจะไม่ได้แบบบุกตะลุยบ้าบินขนาดนั้นมันก็จะมาเข้ากับเคียซ่าไหม
อ่า อ่า ก็น่าจะเข้าขึ้นนะ
นึกออกไหม
ใช่
เออ
พอช่วงต้นถ้าหากว่าโหไปบ้าระห่ำ ขนาดนั้นน่ะ
เออ
มันก็ปรับตัวยากนะ คือทุกอย่างตอนตอนนี้ต้องลืมใหม่หมด
เออ
มันคือคนละลีกแล้ว และนักเตะมาจากการที่เคย เคซ่าไม่ได้เจ็บถี่แต่เจ็บจะเจ็บหนักนึกออกปะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แนวรุกอิตาลีแท้ๆที่ย้ายมาจากกันโชเซเรียอา
เออ
จริงๆเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งที่พวกเราจำตลอดก็คืออ่าของเชลซี
ครับโซล่าเหรอ
เจียนฟรังโกโซล่า
อ่าฮะอ่า
หลังจากเจียนฟรังโกโซล่ามานึกใครออกบ้าง
เจียลูก้าเวียลี่ไง
อ่าแล้วใครอีก
เวียลี่ก็เก่ง กองหน้าเลยเหรอ
อ่าที่ที่เป็นแนวรุกอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ไงฟาบิโซราวาเนลี่ไง พี่งอกอ่ะพี่งอกก็เก่ง
อ่าอ่า อ่า
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
อิตาลีไม่เยอะไม่เยอะขนาดนั้น
อืม
ไม่ต้องกองหน้าหรอกทุกตำแหน่งเลยด้วย
เออนะ
ถูกป่ะก็จะมีจอร์จินโญ่ที่แบบชัดเจนลิเวอร์พูลเขา
ใช่
กับอิตาลีนี่โหบาโล อาคิรานี่
อ่าบาโลบาโลเตลลี่
บาโลเตลลี่
บาโลเตลลี่
โหซื้อมาทะเลาะเจอราดอ่ะ ก็วัดดวงพอสมควรแต่ว่าโหแค่ขายเสื้อก็คุ้มแล้ว เคซ่าเนี่ย
อืม สิบกว่าล้านคือไอ้ราคาเนี่ยมันจะมีคนมองสองมุมนะบอกว่ายูเวนตุสขายให้ถูกๆแบบนี้อาจจะมีปัญหาอะไรติดตัวมาเปล่า
เออ ครับ มีดิครับ
มีอะไร
ก็คือสัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็ เขาจริงๆแล้ววงในเขาบอกกันอยู่แล้วว่าเอเย่นกับตัวเคซ่าทำมาเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆอยากย้ายตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า อ๋อ
ก่อนลิเวอร์พูลด้วย ก่อนอยากย้ายอยู่แล้วแล้วก็ตัวของ
ก่อนลิเวอร์พูลเขามีข่าวกับใคร
อะไรนะครับ
ก่อนลิเวอร์พูลเขามีข่าวกับใครไหม
อุ้ยหลายทีมเลยมาดริด
เพียบเลยใช่ไหม
เออหลายหลายหลายสโมสรเลยฮะแต่ว่าด้วยความไม่ไม่ใครกล้าเสี่ยงเขาไง
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะ
คืออ่าคือเอาเอาเป็นว่าเราเราต้องลบภาพใหม่นะคืออ่าเคียซ่าเนี่ย
ใช่
เขาเจ็บหนักก็จริงแต่ว่าพอหลังจากหายเจ็บมาเนี่ยหรือซีซั่นที่แล้วเขาลงเล่นเนี่ยสามสิบเจ็ดนัดนะ
ก็ไม่ได้เจ็บ
เหมือนที่ข้อมูลที่ที่ทีมงานเราขึ้นมาให้ดูในตอนแรกที่เป็นกราฟิกอะ
ใช่
เราต้องลืมไปเพราะว่าหลายคนจะไปจำว่าเฮ้ยเขาเจ็บติดตัวเออไม่ได้ลงเล่นเลยแล้วก็
ไม่ได้ลงเล่นเลยอ่าเหมือนลูกชอ
ไปจำว่าล่าสุด
เตียโก้คันตาร่า
อ่าไปจำว่าล่าสุดก็คือเล่นในยูโรไม่ดี
โอ้โหแต่ยูโรนี่อิตาลีก็ห่วยจริง
เออ ใช่ตกรอบสิบหก
<laughs> ห่วยทั้งทีมอ่ะ
แต่เจ้าตัวเขาก็ลงเล่นไปตั้ง สามสี่ นัดนี่ใช่ไหม
โอ้แต่เคซ่าก็เล่นไม่ได้ผมผิดหวังมากเพราะผมชอบเขาไง
อ่าอ่า
อิตาลีที่ผมนั่งดูดูแต่เขาอ่ะ
คือตัวความหวังใช่ไหมล่ะ
เออ
เออนะครับผมอ่ะก็ประมาณประมาณนี้แหละแต่ว่า
ครับ
ผมว่า ผมว่าลิเวอร์พูลเขาดูดีแล้วแหละ คือเขาซื้อตัวไม่ค่อยพลาด
อือฮึ
นึกออกไหมลิเวอร์พูลแต่ว่ามาก็ก็อย่างที่ป๊อปบอกนะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนกังวลว่า คะแนนความสามารถถ้ามองจากคนที่ติดตามจากสิบก่อนที่จะเจ็บเป็น เก้าจุดห้า หลังเจ็บมาเป็นเจ็ด
อันนี้คือมุมมองผมนะ
แล้ว อ่าเป็นเจ็ดในการโชว์นะ
เออ
แล้วพอย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก
เออมันจะเหลือหกเพราะยูโรผมให้ห้าไง
อ่าแล้วมาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยซึ่งเจอกับกองหลังโหดๆเถื่อนๆอ่าฟูคลุกยังงึกงักเห็นไหมเออนะครับก็ต้องต้องรอดูว่าอ่าจะเป็นยังไงเพราะว่า
อ่า ทุกวินาทีคุณคือการเข้าสกัด ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเพื่อนร่วมทีม จะคอย support เขาไหม
โอ้โหถ้าเล่นกับซาร่าเนี่ยน่าคิดอยู่นะ
นึกออกไหม
คือเคซ่านี่เป็นคนที่ชอบยิงนาทีสุดท้ายบ่อยเลยนะ
เออ
เออช็อตมหัศจรรย์แบบบอลจะแพ้ก็ปั่นเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
อ่ะน่าติดตามนะครับที่มันน่าติดตามเพราะว่าย้ายมาลิเวอร์พูลนี่แหละ
เออ ก็เป็นทีมใหญ่
เขาเป็นทีมใหญ่คือย้ายมาแมนยูไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่
ครับผม
อูกาเต้มาอย่าง
เออ
<laughs> ซ้อมแล้วนี่ใช่ไหม
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วยังไม่เปิดตัว
อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้น่าติดตามนะครับดูเขาจะได้ลงแดงเดือดไหม
ครับ หมดเวลาแล้วเหรอ
เขาจะได้ลงแดงเดือดไหม
โหเดายากเลยนะพี่ ผมว่าไม่น่านะ
ไม่น่าลง
คือทั้งอูกาเต้ทั้งทั้งเคียซ่านี่สำรองก็น่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่า
อาจจะนั่งไว้ก่อนซึมซับบรรยากาศไม่ได้ลงลงไม่ลงว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าเขาก็เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่านั่งเครื่องบินมาเห็นแอน
ลงก็น่าจะเร็วไปนะ เจอลิซานโดนะ
เห็นเขาบอกว่านั่งเครื่องบินมาเห็นแอนฟิลด์แล้ว
เออตื่นเต้นเนี่ยเปิดเพลงอยู่ในว่าอโลนเนี่ย
เจอมัน
จะมาซาอุยนะ
หยอกหยอก ฮะ
จะมาซาอุยนะ
อะไรล่ะ
เออ
เออไม่น่ารอด
อูกาเต้อะเจอใคร
เราอะ
<laughs> คุณฟันธงไหมยังเนี่ยแดงเดือดเนี่ย
ยังแต่วันนั้นบอกไปแล้วบอกว่าไม่น่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
เหรอเอาสักหน่อยไหม
คือสล็อตไม่น่ารับมือไหว <laughs> เออแต่ผมมั่นใจว่าไม่แพ้
โอ้ย เหรอ
ไม่แพ้คาบ้าน เออนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกัน
ครับผม
อ่ะนะครับ
หมดเวลา
หมดเวลาวันนี้ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยหนึ่งชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาว่ากันเต็มๆอาจจะเป็นเรื่องแดงเดือดหลังควันหลงแดงเดือดก็ได้
ครับ เอออ่ะวันนี้เรามีวิตามินมาแนะนำคุณผู้ชมครับอันนี้เน้นไปที่ดวงตาเลยครับเพราะว่าเป็นลูทีนเป็น
ครับ
จี วี ที ลูทีน
วิสแคร์นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคุณภาพจากเครือ
วิสแคร์ ครับ อ่า
บี เอ็ม เอส นะครับ
ใช่ครับ
แน่นอนครับคัดสรรส่วนผสมคุณภาพเลยครับประกอบด้วยลูทีนจากสารสกัดดอกดาวเรืองนะครับผงและสารสกัดเบอร์รี่จากประเทศอเมริกานะครับทั้งราสเบอร์รี่แครนเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็บิลเบอร์รี่วิตามิน
อืม
เอ น้ำมันปลาทูน่านะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใส่ใจตัวเองทุกวันนะครับก็ได้หมดนะครับวัยทำงานผู้สูงอายุทานได้ทั้งครอบครัว
อืม ใช่ครับ อ่า ใช่โปรโมชั่นในรายการของเรานะครับหนึ่งกระปุก สามสิบแคปซูล
อ๋อ
วันนี้พิเศษเลยครับสองกระปุก ราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้เลยเนี่ยลดอีก
อ๋อ ครับ
เป็นแปดร้อยสี่สิบครับก็เรียกได้ว่าโหตกกระปุกแล้วประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ใช่ ใช่นะครับสองกระปุกเนี่ยทานได้หนึ่งเดือนเลยนะเพราะว่า
นะครับ ก็เอาตามตรงก็
วันละสองแคปซูล
ใช่ดูแลดวงตาเนี่ยนะครับดวงตาช่วงนี้จริงๆคนไทยก็
นะครับ ใช่
จ้องกับเทคโนโลยีเยอะ
ใช่ นะครับโทรมาได้เลยครับผมที่เบอร์ที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูผลิตภัณฑ์อื่นๆของเครือ
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็เข้าไปที่ พี พี Health Shop ได้ เลยใน Facebook นะครับผมอ่ะนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับรวดเร็วมากเหมือนพูดกันไม่กี่คำ
พี พี Health Shop ใช่ครับ อืม ครับ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับ
พรุ่งนี้คุณไม่มาใช่ไหมสปอร์ตคอร์เนอร์เนี่ย
วันนี้ พรุ่งนี้เป็นพี่นิน่าเข้า
อ๋อเขาขอสลับ
แล้วเดี๋ยวผมโยกไปเข้าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์โอเค
นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็ต่อเนื่องเพราะว่า
งั้นเดี๋ยวเจอกัน ใช้ปัดเตะบอลอ่า
ใช้ปากเตะบอล กลับมาแล้วนะครับวันอาทิตย์ ดู Sport Corner เสร็จก็รอเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในใช้ปากเตะบอลต่อ
โอเค
นะครับแดงเดือด
ครับ ครับ
จะไปใช้ปากกันสักหน่อย ใช้เท้าสู้เขาไม่ค่อยได้
ไปเถอะ
โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับ PPTV Sport Club
ครับ
สี่ทุ่มคืนวันพฤหัสนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ